โอ Thailand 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 กอดได้โอ้ Thailand โอปอที่สุดแล้ว เก่งมาก
เก่งกว่านี้ไม่มีแล้ว
You are my queen.
เก่งมาก
You are the queen.
ใจที่สุด
โอ้โอปอ
ภูมิใจที่สุดลูกภูมิใจมาก
อุ๊ย เก่งมากแล้ว
เก่งมากภูมิใจที่สุด
ที่สุดที่สุด
โอปอ
ที่สุด
โอปอถูกต้อง
อยู่ตรงนี้
ไม่มีอะไร
มงกุฎอยู่ในใจลูก
เดี๋ยวฉันสั่งวิงสต็อปรอ
แล้ว
ที่สุดแล้วลูก
ที่สุดแล้วนะลูก
Thailand We love you โอปอ We love you
Thailand
Thailand ตามไปได้ไหมอ่ะ
ตามไปเลย
อุ๊ยโอปอมีคน
ตามไปเลยตามไปอันนี้อยู่นี่ไปเลย
ตามไปเลยโอ้ยเดี๋ยวกาดมันอบออมสินไปด้านนั้นวิ่งไปเร็วข้างหลัง พี่บารินไปด้านนี้ Excuse me. โอปอโอปอ Thailand โอปอ Thailand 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 Thank you so much.
โอปาล
Thailand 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 Thailand
ไทยแลนด์ถ่ายเก็บแล้วคนขอลายเซ็น Thailand thank you
Thailand
Thailand เอาสิ
โอปอ
Mama.
โอปอเก่งมาก
สุดยอด
Opal here. Opal. Opal.
โอปอเอ็นดีชิลีเอ็นดีชิลีสุดยอด สุดยอด อยากกินอะไรบอกสั่งให้ โอปอไทยแลนด์โอปอมองอยู่ไหนโอปอมองอยู่ไหน มองอยู่ไหนไทยแลนด์แล้วไงอ่ะแล้วแล้วโอปอกลับมาได้ไหมอ่ะ
รอถ่ายรูปตลอดเลย คนรอขอลายเซ็นตลอดเลย คนรอถ่ายรูปขอลายเซ็นตลอดเลย
โอปอ จักรวาลจักรวาล Thailand Thailand running อื
Say congratulations.
ม โอปอเจอกันนะโอปอ อยากกินอะไร เออ เดี๋ยวลงมา เออ พี่หมีภู โอ้ พี่ต้าดีค่ะ
How do you say in Thai? สวยไหม
สวยมาก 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 right เจอกัน เจอกัน
โอป้าโอป้า
โอปอเดี๋ยวลงมาเลย